มีบัตรใบนี้เจอแจกจบ 20,000 บาท สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาตินำเสนอเรื่องบัตรประกันโควิด -19 ซึ่งพี่น้องอสสอสมเท่าที่สอบถามมาแล้วนะครับไม่ได้มีทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับมีแค่บางจังหวัดนะครับพี่น้องครับอ้าวคนไหนมีบัตรประกันโควิด -19 ยกมือขึ้นครับทักทายกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับทราบไหมครับ บัตรของท่านหมดอายุหรือยัง สำหรับอสมของหมอชาตินะครับทุกคนจะได้รับบัตรใบนี้นะครับเป็นบัตรประกันโควิด -19 ซึ่งประกันถึงเดือน มิถุนายน 2565 นี้ครับ ก็ประมาณ 2 ปีนะครับที่ ต่อสู้กับโควิดมานะครับ พี่น้องที่อยู่รอดปลอดภัยก็โอเคครับไม่ต้องรับเงิน 20,000 นะครับ ไม่ต้องรับเงินนอนโรงพยาบาลอีก 7,500 นะครับและไม่ต้องรับกรณีที่เกิดโคม่าอีก 500,000 นะครับ พี่น้องครับสำหรับท่านที่พลาดพลั้งมาติดเชื้ออย่าลืมนะครับท่านที่มีบัตร ก็ เตรียมเรื่องยื่น นะครับใบรับรองแพทย์แล้วก็บัตร ส่งเคลมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่หลังบัตรนะครับพี่น้องครับ จริงๆก็ไม่อยากให้พี่น้องได้รับเงินหรอกครับก็อยากให้พี่น้องสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยเราต้องเอาชนะโควิด -19 ให้ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พี่น้องอสสอสมที่ติดเชื้อโควิด -19 จากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่รพ.สต.ก็จะต้อง ดำเนินการทำใบป่าหน้าทำหนังสือไปแจ้งไปยังอำเภอไปยังจังหวัดนะครับแล้วก็ มีกองทุนต่างๆนะครับอย่างเช่นกองทุนคุณหมออมรนนทสุดนะครับ ท่านก็ให้ สวัสดิการนะครับสำหรับอสมที่ติดเชื้อนะครับในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ต้องมีคำสั่งนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยแล้วก็ถ้ามีรูปถ่ายมีอะไรด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับแนบไปนะครับ กองทุนนี้นะครับ ชดเชยเยียวยาให้พี่น้องนะเป็นสวัสดิการ อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทนะครับวันนั้นหมอชาติคำนวณคร่าวๆนะครับมีหลายกองทุนมีหลาย ผู้ที่จะช่วยเหลือดูแลเยียวยานะครับก็สรุปแล้วก็ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับสำหรับพี่น้อง ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งหมอชาติก็ไม่อยากให้ติดเลยนะครับแต่ถ้าติดขึ้นมาเราต้องรู้สิทธิ์และสวัสดิการนะครับอย่าลืมนะครับใบรับรองแพทย์ คำสั่งให้ปฏิบัติงานจากรพ.สต.ภาพถ่ายภาพกิจกรรมที่เราดำเนินการเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าพบปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามที่รพ.สต.ต้นสังกัดหรือว่าที่สสจ.ก็ได้นะครับพี่น้องครับหรือว่าจะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหมอชาติว่างๆก็จะรีบมาอ่านแล้วก็มาให้คำตอบนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับพูดคุยกับพี่น้องมาพอสมควรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็ ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ